สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ FC ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีมีนท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะท่านใดที่เกิดในช่วงวันที่ 14 มีนาถึงวันที่ 12 เมษายนท่านก็สามารถรับฟังคลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ชาวราศีมีนทุกท่านคะ ในช่วงวันที่ 10 ถึง 20 ธันวาคม 2568 ช่วงนี้ท่านจะมีโชคมีลาภด้านการเงินนะคะ แต่ว่าการเงินที่ท่านจะได้จากไหน ได้ลาภลอยได้เงินเทวดาหรือว่าต้องได้จาก การ ลงมือทำได้มาง่ายๆหรือว่าเหนื่อยก่อนมารับฟังกันได้เลยค่ะ เลยนะคะสำหรับคลิปนี้จะบอกการงานและการเงินให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้าและจะบอกด้วยว่าโชคลาภมาจากไหนนะคะอันดับแรกนะคะชาวราศีมีนขอเตือนนิดนึง เพราะว่าช่วงนี้นะคะดวงชะตาของท่านไม่ธรรมดาช่วงนี้ ให้ท่านระมัดระวัง อย่าเชื่อใจคนง่าย ระวังคนเอารัดเอาเปรียบ ระวังศัตรูในที่ทำงานหรือสายงานที่ท่านทำ มีคนนินทาลับหลังมีคนพยายามเลื่อยขาเก้าอี้เขาพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อที่ท่านนั้น ทำทุกอย่างเพื่อให้ท่านเสื่อมเสียชื่อเสียงหรือว่า เสียโอกาส ระวังคนแทงข้างหลังนะคะอย่าไว้ใจคนมากช่วงนี้พยายามอย่าไปเล่าอะไรให้ใครฟังไม่ว่าท่านจะรู้สึกยังไงหรือมีโปรเจกต์ในหัวอยู่แล้วว่าอยากจะทำโปรเจกต์ใดอยากจะเริ่มต้นทำอะไรถ้าท่านมีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นอย่าไปเล่าอย่าไปบอกใครระวังโดนขโมยผลงานระวังโดนแทงข้างหลังระวังเพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อคนท่านจะได้เห็นท่าแท้ของคนค่ะคนที่ท่านคิดว่าเขาเป็นคนดีอาจไม่ใช่คนดีในสายตาของท่านอีกต่อไปนะคะระวังโดนขโมยผลงานเนี่ยจะมีคนแทงข้างหลังให้ท่านระมัดระวังให้ดีๆเพราะอะไรเพราะว่าท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่นโดยเฉพาะในเรื่องของการทำงาน นะคะช่วงนี้รู้สึกว่าทำอะไรก็คือพูดได้ง่ายสิ่งที่ท่านทำจะได้รับความนิยม คนจะพูดถึงท่าน คนจะรู้จักท่านเพิ่มมากขึ้นจากงานที่ท่านทำบางท่านนะคะ ชาวราศีมีนเป็นคนที่แก้ไขปัญหาเก่งบางท่านจะมีชื่อเสียงจากการแก้ไขปัญหาท่านใดที่ทำงานรับให้คำปรึกษากับบริษัทหน่วยงานต่างๆหรือว่า ทนายอัยการรับแก้รับซ่อม งานที่คนอื่นไม่อยากทำงานยากงานหิน ถ้าตกมาถึงท่านงานเหล่านี้ล่ะค่ะ จะสร้างชื่อเสียงให้กับท่านท่านจะมีชื่อเสียงในงานหรือว่าสายงานที่ท่านทำถ้าทำงานประจำอยู่ๆก็ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีข่าวดีๆเกิดขึ้นนะคะผู้หลักผู้ใหญ่มอบหมาย หน้าที่ความรับผิดชอบใหม่ๆให้ท่านรับผิดชอบโดยที่ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่คนอื่นอยากทำแต่ไม่ได้ทำผู้ใหญ่ไว้ใจท่านผู้ใหญ่จะส่งเสริมและผลักดันท่านจะเปิดโอกาสให้ท่านได้โชว์ฝีมือโชว์ศักยภาพในการทำงานฉะนั้นช่วงนี้พยายามอย่าเถียงผู้หลักผู้ใหญ่นะคะเพราะว่าผู้ใหญ่กำลังผลักดันหรือว่าส่งเสริมท่านอยู่ทำงานให้เต็มที่ เพราะว่างานจะทำให้ท่านมีชื่อเสียง ถ้าเป็นนักธุรกิจช่วงนี้ธุรกิจของท่านจะดีกว่าคนอื่นถ้าค้าขายสินค้าของท่านจะโดดเด่นกว่าคนอื่นนะคะทั้งๆที่ขายสินค้าชนิดเดียวกันแต่ท่านจะมีวิธีโปรโมทสินค้าจะมีวิธีเรียกลูกค้าส่งผลให้ท่านมักจะขายดีกว่าเจ้าอื่นๆนะคะชาวราศีมีนเป็นคนที่จริงใจค่ะเป็นคนที่พูดจาตรงไปตรงมานะคะตรงซื่อสัตย์ต่องานต่อการค้าการขายส่งผลให้คนนิยมชมชอบคนเข้ามาซื้อคนเข้ามาอุดหนุนท่านเพิ่มมากขึ้น ในเรื่องของการเงินนะคะชาวราศีมีน ท่านจะมีโชคลาภด้านการเงิน มีดวงได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าไม่ฝันว่าจะได้ ถ้าพื้นฐานดวงดีๆก็มีโอกาส ได้เงินเทวดา เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแล้วได้มาแต่ว่าอย่าหวังรวยจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะ ทั้งนี้และทั้งนั้นต้องดูที่พื้นฐานดวงชะตาของท่านด้วย บ้านและรถ คนอายุน้อยกว่าจะให้โชคให้ลาภ ลองถ้าอยากลองเสี่ยงก็เสี่ยงแค่พอได้ลุ้นเสี่ยงแค่พอหอมปากหอมคอก็พอ นะคะเพราะเงินพิเศษบางท่านจะมาจากงาน ท่านใดที่ค้าขายกำลังเจรจาซื้อขายแลกเปลี่ยนอะไรก็ตามจะสำเร็จท่านใดที่ รับให้คำปรึกษาทำงานอาชีพที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นงานบริการขนส่งต่างๆนะคะท่านแทบจะ ไม่ได้อยู่นิ่งๆ เงินดีงานก็ยุ่งงานก็เยอะตามขนส่งนี่แทบไม่ได้อยู่กับที่ วันนี้อยู่จังหวัดนี้อีกวันหนึ่งไปนอนที่จังหวัดหนึ่งอยู่ที่จังหวัดหนึ่งนะคะเพราะว่าท่านมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยด้วยอาจจะมีเหตุการณ์ให้ต้องไปค้างอ้างแรมที่อื่นชั่วคราวนะคะอาจจะเกี่ยวกับการงานหรือว่าบางท่านช่วงนี้นะคะจะมีเหตุให้ต้องเดินทางไปต่างจังหวัดไปท่องเที่ยวกับคนในครอบครัวหรือว่าอาจจะมีนัดพบปะกับเพื่อนฝูงต่างจังหวัดอะไรทำนองนี้นะคะ การเงินของท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่น การเงินถือว่ามีใช้อย่างคล่องมือเลยล่ะ ถ้าการเงินเป็นเงินหมุนท่านก็จะหมุนเงินได้คล่องขึ้น การเงินไม่ติดขัดแน่นอน แต่ให้ท่านระมัดระวังรายจ่ายนิดนึง เพราะว่ารายจ่ายของท่านช่วงนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะเยอะ หมดเงินไปกับการออกงานสังคม พบปะผู้คน ภาษีสังคมเยอะนะคะช่วงนี้ และท่านจะได้ช่วยเหลือลูกน้องบริวาร คนในครอบครัวบางท่านก็จะหมดเงินไปกับการซื้อของขวัญของฝาก ซื้อนั่นซื้อนี่ให้กับคู่ครองคนรักบริวารคนรอบข้าง คือช่วงนี้นะคะเหมือนคล้ายๆกับเป็นคนแบกรับภาระ แต่ท่านกลับมีความสุข ได้จ่ายเยอะนะคะ แต่ท่านกลับมีความสุข หมดเงินไปกับเรื่องราวภายในบ้าน บางท่านได้ใช้จ่ายเงินไปกับการซื้อบ้านซื้อรถ หรือว่าซ่อมบ้านซ่อมรถ ค่าใช้จ่ายในการเดินทางจะสูงขึ้น จะไม่เป็นไปตามแผนการที่ท่านได้วางเอาไว้ ตั้งเป้าไว้ในการเดินทางท่องเที่ยว 5,000 พอเอาเข้าจริงๆงบบานปลาย ฉะนั้นท่านจะต้องควบคุมรายจ่ายให้ดีๆนะคะ ได้จ่ายถือว่ามีกินมีใช้ จะมีข่าวดีๆเกี่ยวกับบ้านและรถ และที่สำคัญนะคะ ช่วงนี้รายรับของท่านเข้ามาเพิ่มมากขึ้นแน่นอน แก้ไขกับปัญหาด้านการเงินสำเร็จ ทีนี้ก็อยากจะขอเตือนนะคะ อย่าเชื่อใจคนง่าย ให้ระวังการให้คนอื่นกู้ยืมเงิน ถ้าท่านใดที่เป็น ถ้าท่านจะทำอะไรร่วมกับใคร หรือว่าลงทุนร่วมกับใครในช่วงนี้ อย่าไว้ใจเขามากนะคะ ท่านจะต้องทำหนังสือเอกสารสัญญาตกลงเรื่องผลประโยชน์ให้ชัดเจน อย่าใช้คำว่าเชื่อใจไม่ได้ เพราะช่วงนี้คนใกล้ชิด ท่านจะโดนหักหลัง โดนแทงข้างหลัง อย่าลืมที่เตือนเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะคะ หลายท่านบอกโอ๊ยไม่มีหรอก อุ้ยเพื่อนรัก คบกันมานาน ไม่ได้ เงินของเราไม่อย่าไว้ใจคนมาก เหนื่อยมากกว่าจะได้มานะคะ ฉะนั้นท่านจะต้องละเอียดรอบคอบ เรื่องเงินเงินทองทอง โดยเฉพาะการช่วยเหลือคนอื่น การที่จะนำเงินไปทำอะไรร่วมกับคนอื่น ให้ท่านระวังให้ดีๆนะคะ โดยภาพรวมท่านจะมีโชคลาภด้านการเงินค่ะ มีโอกาสได้หยิบจับเงินก้อนโต อาจจะเป็นเพราะว่างานของท่านดีขึ้นนะคะ ส่งผลให้รายรับของท่านมากขึ้น แต่ว่ามีโอกาสได้หยิบจับเงินก้อน มีโชคลาภ แต่บางท่านอาจจะได้โชคลาภจากงานนะคะ จากการพูดคุย หรือว่าอาจจะได้โชคลาภเงินเทวดา แต่อย่าหวังด้วยจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงขอเตือนสตินิดนึง เพราะท่านเองก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะใจใหญ่ใจถึง รู้สึกว่าชอบเสี่ยงด้วยช่วงนี้เสี่ยงให้น้อยๆนะคะ ถ้าคนจะรวยใบเดียวก็รวยได้นะคะ ขออวยพรให้ชาวราศีมีนทุกท่าน เฮงๆปังๆ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ